ใช่ร้านปรากฏว่าโทรไปถามที่ร้านที่ที่
อืม
Chiang Mai แล้วเนาะ บอกว่ามันเป็นร้านร้านหนึ่ง ซึ่งขายมันแกะแล้วไง
อ๋อมีมีอยู่มีอยู่ ลางๆ
แกะมันแกะ
อ๋อ เอาแน่ใจเลย
ร้านอย่างร้านจีดีไซน์นะ
บ่แน่ใจครับ เป็นช่วงอายุ
เย็นหน่อย
อันนี้ครับ อิหยังก็เอาไปจิ้มกับหอยจ้อ
ฮ้อนจัด ของทอดหอยจ้อ
ใช่ใช่ใช่ เย็นเนาะคลายเย็นแล้วถึงจะโต๊ะแถวบ้านเนี่ยเขาก็จะไปปิดฝาข้างในแล้วก็ถึงจะติดกา
<laughs> ครับ อืม
เนี่ยทีนี่ละออนน่ะตอนที่มันแล้วนี่ใส่ฝาอย่างเรียบร้อยแล้วมันยก พิจารณา มันก็มีผิดพลาดบ้างเนาะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
เออมันมันแก้แล้วกะ
แม่น
มันแก้แก้ตรงนี้แล้ว
อ้าว ก็ถือว่าถ้าแกะซีลแล้วก็จะต้องมีซีลให้เราเห็นน่ะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ยังประเมินหรือยังครับในชิ้นนี้ บวย มี อย. เรียบร้อยทุกอย่าง
เนี่ยอันนี้เป็นองค์ประกอบ
อ๋อ
เกี่ยวกับน้ำตา
อ๋อ
น้ำ
ครับ
เนี่ยเกี่ยว
แล้วใส่กระกรอกใส่ขวด
แล้วก็ต้อง
อย่างเดียว
วันเนี่ยโอ้เขาก็ต้องซื้อมาใช่แล้วก็มาล่างล่างแล้วก็ตากแดด
อันนี้เราทำมือเหรอครับ อุตสาหกรรมครอบครัวนะครับแต่ว่า
ใช่ แต่เขา
ย้ายมา
แล้วก็ ความเอน้ำเหนียวเหนียวน้ำหวานหรือน้ำมันใช่ไหมความร้อนมันจะอยู่ข้างใน
ครับ
ของที่มันคลายคลายเย็น
อืม
คือตอนนี้หนูก็ต้องแบบจะต้องเข้าไปลงไปดูเองแล้วอะ
อ้าว เหรอ จำนง นิรันดร์นะครับ เราเป็นรุ่นไหน ถามแล้วนะครับ ที่ทำมาตรงนี้ตั้งแต่กี่ปี
ก็กระบวนการทำของเรานะคะก็อยู่ในขั้นตอนที่มีการ ดูตลอดค่ะก็สะอาดปลอดภัย ค่ะ
ไม่
ของเราเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวค่ะก็จะใช้แรงงานคนหมดเลย
อืม
ค่ะ
เห็นบอกว่าถ้าจะทำทีหนึ่งก็ทำตามออร์เดอร์เหรอครับ?
ใช่ค่ะทำตามออเดอร์เพราะว่าของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ
อืม
มันก็มีอายุของมันคือถ้ามีคนสั่งมาปุ๊บก็จะทำตอนนั้นเลยแล้วก็ส่งไปเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยมีการสั่งเยอะไหมอะครับ?
เมื่อก่อนเยอะค่ะออเดอร์เยอะมาก
เดี๋ยวนี้ล่ะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ลดลงบ้างค่ะเพราะว่าคู่แข่งก็เยอะเนาะสมัยนี้ค่ะ
อืม ๆ เล่าวิธีการทำให้นิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเขาทำยังไงอะครับ ในส่วนของตัวเนี้ยครับ
ขั้นตอนการทำก็จะมีหลักๆก็จะเป็นน้ำตาลแล้วก็เนื้อบ๊วย แค่นี้เลยค่ะไม่ได้ใส่อะไรอย่างอื่นเพิ่ม
แล้วเอามาเคี่ยว
ใช่ค่ะเคี่ยว
จากนั้น
ก็เอามาบรรจุใส่ขวดแล้วเราก็ต้องพักให้มันคลายความร้อนให้มันเย็นเราถึงจะปิดฝาได้
อาจจะมีบางครั้งที่มีแมลงเข้าไปถูกไหมครับ?
ใช่เพราะว่ากว่ามันจะเย็นมันใช้เวลานานนะคะ เราก็ต้องปล่อยเอาเรียงไว้แล้วก็เปิดพัดลมเป่าไว้ตลอดอย่างเงี้ย
เห็นบอกเรื่องที่เกิดขึ้นนี่เรากำลังจะไปแก้ปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็ ปรับปรุงข้างในก่อนแล้วก็จะ เข้าไปดูในการขั้นตอนการบรรจุขั้นสุดท้ายอีกทีก็ต้องรีเช็คอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ <laughs> ไม่สามารถที่จะจะไว้ใจได้แล้วว่าลูกน้องเราจะ ทำพลาดอีกไหมเราก็ต้องคอยไปเช็คเองนะรอบนี้ต้องไปเช็คเอง
อยากให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคในส่วนของน้ำลูกบ๊วยเรายังไงบ้างครับ
ค่ะขั้นตอนการผลิตของเรานะคะสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะว่าเราทำเองกินเอง ถ้าไม่สะอาดเราก็ไม่กินนะคะเพราะเราทำมานานมากแล้ว ตั้งแต่รุ่นอากงห้าสิบปีได้เลยนะคะ
ถ้าอยากมีปัญหาถ้าหากใครมีปัญหาก็สามารถติดต่อทางเราได้
ใช่ติดต่อมาได้เลยค่ะเรายินดีรับฟังทุกอย่างแล้วก็พร้อมปรับปรุงแก้ไขค่ะ